มีโทรศัพท์นะครับเปิดไฟเลยครับ รบกวนด้วยนะครับเปิดไฟ
อยู่ใน รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับนั้น ด้วยความอยากที่จะทำให้กับประชาชนได้อยู่ดีกินดีขึ้น ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นอยากจะบอกกับพวกท่านทั้งหลายว่าเรา ทุกคนนั้น มีความเป็นอยู่มีความตั้งใจในการที่จะทำให้ประชาชนของเราอย่างที่ผมเห็นชาวสะเดานี่แหละครับ ชาวสะเดาได้ เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับประชาชนคนไทยในการที่จะรักใคร่รักความสามัคคีซึ่งได้เห็นอยู่ในวันเป็นที่รักยิ่งของเราและโดยเฉพาะอย่างยิ่งทำเพื่อประชาชนทุกคนครับ
ลูกมี่ เคย ทุ่มเท ชีวิต สู้กับความไม่ถูกต้อง จนถูกตัดอนาคตทางการเมือง ทำให้บางพรรค สามารถชูคอขึ้นมามีอำนาจล้นฟ้าเป็นรัฐบาลอยู่ในวันนี้ได้แต่ไม่กี่วัน เพื่อนลืมเม็ดแล้วครับ แค่เก้าอี้ตัวเดียวตัวเดิมของหลวงมี่ยังตามมาชิงเลยพี่น้องครับ กับความดีของลุงมี่เขายังลืมแล้วพี่น้องตาดำดำย่างพวกเราเลือกตั้งลงคะแนนแน่เลยเขาไม่ลืมเหมือนกับวันข้างหน้าพี่น้อง เที่ยวนี้ นอกจาก คนชุมพรบ้านเรา นอกจากประชาธิปัตย์ต้องสู้กับอำนาจเงินอำนาจรัฐ ก็ยังต้องสู้กันเรื่องคุณธรรมจริยธรรมในทางการเมืองด้วย การเลือก น้องตาดประชาธิปัตย์เบอร์หนึ่งไม่ใช้แขคืนความเป็นธรรมให้กับนักสู้คนชุมพรบ้านเราและพรรคประชาธิปัตย์เท่านั้น แต่ยังเป็นการคืนอนาคตให้กับการเมืองคุณธรรมในอนาคตด้วยพี่น้องครับ